สลับไปดูที่แม่ค้าขายไก่สดนะครับที่ตลาดในจังหวัดพิษณุโลกออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยนะครับมีการบอกว่าอยากให้ควบคุมราคาเนื้อไก่ตั้งแต่ต้นทางแล้วก็กลางทางหลังจากที่บรรดาแม่ค้าพ่อค้าเนี่ยเขาสะท้อนแบบนี้ว่าราคาเนื้อไก่ปรับขึ้นราคาต่อเนื่องเกือบทุกวันโดยที่ไม่รู้สาเหตุ
ค่ะ คือช่วงนี้หลายคนบอกว่าข้าวของทุกอย่างแพงจริงๆ ผักก็แพง เนื้อไก่เนี่ยล่าสุดเลย เพิ่งจะปรับขึ้นราคา
ครับ
แล้วก็อาจจะโยงไปถึงเรื่องของน้ำมันที่เราเคยรายงานไปเรื่องของการขนส่งด้วย
ครับโดยบรรยากาศที่ตลาดสดเทศบาล 5 บ้านคลองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับแม่ค้าขายไก่สดก็บอกว่าช่วงนี้ขายได้น้อยลงกำไรเนี่ยลดลงมากกว่าช่วงเดือนก่อนเนื่องจาก 1 เดือนที่ผ่านมานะครับชิ้นส่วนไก่ราคาปรับขึ้นเกือบทุกวันวันละ 1-3 บาทต่อกิโลกรัมนะครับจากที่เคยราคาโลละ 60 กว่าบาทเป็นเกือบ 80 บาทแล้วนะครับโดยทางด้านของตนเองและแม่ค้ารายอื่นๆก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่ราคาไก่มันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเป็นเพราะอะไรแต่ว่าบรรดาแม่ค้าก็ยังขายราคาเดิมเหมือนช่วงเดือนก่อนนะครับยอมแบกภาระต้นทุนที่สูงขึ้นได้กำไรลดลงเพราะกลัวว่าถ้าขึ้นราคาตามไปเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าไม่กลับมาซื้ออีกนะครับแม่ค้าบอกว่าอย่างอกไก่และสะโพกกิโลกรัมละ 90 บาทปีกกลางโลละ 160 บาทปีกบนและขาไก่ยาวตัดเล็บกิโลกรัมละ 100 บาทนะครับก็เลยสะท้อนว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเอาไปฟังเสียงแม่ค้าหน่อยนะครับ
พี่ก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนอะแต่ว่าพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าพอมาถึงปลายทางแล้วราคามันปรับขึ้นเพราะทางโรงงานเขาก็ไม่ได้แจ้งให้เราทราบ ว่ามันปรับขึ้น เนื่องจากอะไร
อืม
ทีนี้อยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอะหาคำตอบให้มั่ง
อืม เพราะอะไรว่าเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
เราได้รับผลกระทบคือพอเราปรับราคาขึ้นลูกค้าเราก็จะหายคนก็จะไม่ซื้อ
อืม
ทีนี้แม่ค้าก็ลำบาก
อืม อืม
งาน
อืม
น่าเห็นใจนะจริงๆแม่ค้าก็ลำบากนะ
ค่ะ
ต้นทุนมาแพงขึ้น ไอการจะไปปรับขึ้นราคาขายกับลูกค้าก็ต้องทำใจเหมือนกันเพราะว่าถ้าขึ้นราคาไปเดี๋ยวลูกค้าจะหนีอีกนะครับ
อืม
เช่นเดียวกันกับที่ตลาดสดเทศบาล 2 จังหวัดอุทัยธานีแม่ค้าขายไก่สดบอกว่าช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาไก่สดปรับขึ้นรายวันก่อนหน้านี้ราคาขายส่งอยู่ที่โลละ 54-55 บาทนะครับตอนนี้พุ่งพรวดมาถึงโลละ 80-81 บาท โหขึ้นมาหลายสิบบาทนะทำให้ต้องขายต่อกับลูกค้าในราคาโลละ 95-100 บาทกำไรตัวหนึ่งไม่ถึง 20 บาทนะครับ ส่วนชิ้นส่วนไก่อย่างปีกน่องขาไก่ตับไก่ก็ขยับขึ้นตามไปด้วยที่สำคัญตอนนี้ราคาส่งไก่สดมาที่ตลาดเนี่ยยังขยับขึ้นโลละ 1 บาทเกือบทุกวันซึ่งก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันลองฟังเสียงอีกท่านหนึ่งนะครับ
ขึ้นมาตกโลเท่าไหร่ตอนนี้
โอ้ย ต้นทุนเมื่อก่อนนี้แค่ กว่าบาทนะ
อืม
50 กว่าบาท
อืม
โอ้ยขึ้นมา80อะ
อ๋อจาก50กิโลหนึ่ง50กว่า
เออ54 55
อืม อืม
ขึ้นมาเป็น81 80อะไรเงี้ย
อันนี้ราคาส่งใช่ไหม
ช่องเรามา
โอ้โห
แล้วเราก็ได้9 บาท
โอ้โห
9 บาทน้ำอีกอะ
อืม
ซึ่งแม่ค้าบอกด้วยนะครับว่าพอราคาไก่ขึ้นแบบนี้ทำให้บรรยากาศการซื้อขายไก่ในตลาดตอนนี้เงียบเหงาลงมากนะครับเพราะคนที่มาซื้อก็บ่นว่าแพงหันไปซื้อร้านสะดวกซื้อของนายทุนรายใหญ่ในราคาที่ถูกกว่า แม่ค้าทุกคนก็อยากจะขายในราคาที่ถูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาที่ส่งมาเนี่ยมันสูงมากอยู่แล้วก็เลยขายแบบถูกไม่ได้ตอนนี้ได้แค่ทำใจยอมรับตามสภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็ประคองตัวขายไปพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องต่อวันก็พอเพราะฉะนั้นบรรดาแม่ค้าไก่สดก็เลยสะท้อนมาถึงผู้ที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือหน่อยนะครับ